เอา มาเบิ่งใน เอฟ ซี ครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ มื้อนี้เรามาเกาะติดสถานการณ์บริเวณบ้านหัวขัวครับประตู ระบายน้ำห้วยหลวงเก่าครับบ้านหัวขัวกุดจับ นะครับ จังหวัดอุดรธานีนะพี่น้องเบิ่งเอาเลยพี่น้องว่ามันงานบุญ มื้อนี้ อ่าพุ่นละครับเพิ่นมายกสะดุ้ง เออถือคักขนาดได้ล่ะ เอาแต่ละสะดุ้งมาถือคักแท้ เอาเบิ่งกันครับพุ่นน่ะ มีหลากหลาย วิธีการเอามาลุ้นกันครับเพิ่นได้ปลาอย่างเนี้ย อุ้ยจังหวะนี้พี่น้องเอ้ย อาญะสิน ถือคักถือแน่ เอา อันนี้ก็เข้าหลายคือกันเอา เข้าหลายกันครับพี่น้อง บรรยากาศครับปุ่นข้างล่างก็มีนะพี่น้องเด้อพูนยาวไปเป็นสายลงไปพุ่นแล้วครับผม เป็นลำห้วยครับลำห้วยอ่าห้วยหลวงครับพี่น้อง ไหลลงมาจากเขื่อนห้วยหลวงครับ เป็นลำห้วยหลวงบ้านหัวขัวนะครับ อำเภอกุดจับจังหวัด อุดรธานีครับพี่น้องตอนนี้ประตูระบายน้ำก็ ปิดลงเกือบสนิทแล้วละเหลือบ่หลายครับพี่น้องเหลือบ่หลายแต่ว่าปลานี่ก็หลายครับขนาดปลาปลาน้อยครับพี่น้องปลาขาวน้อย ปลาขาวน้อยปลาหาบกล้วยเด้อพี่น้องพุ่นน่ะยุ่มยำยุ่มยำอยู่พุ่นน่ะ แต่ละจังหวะครับ ถือดีเอา ดูแล้วครับ ยวงยางยวงยาง ถือจังซี่แหละครับ เอา พอมีบาดฟ้าวด้วยพี่น้องเออ ยุ่มยำยุ่มยำยุ่มยำนี่แต่ปลาอ่อยต่อยเอาโดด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  เอาอุ้ยตัวนะครับเอา กักติกเนี่ยวะ เอากักเขาเนี่ย ถือหลายครับถือหลาย อ๋อ ถือหลายเขาหลายครับ สะดุ้งน้อยๆครับบ่ใหญ่ครับพี่น้องนี่แหละครับขนาดบ่ใหญ่ก็ถือจังซี่แหละครับ บาทถือก็เป็นถ้วย ประมาณเศร้าสามสิบตัวเลยครับ เอาสะดุ้งนี่เป็นจังได อ้าวพอได้อยู่ครับ อึ๊บอ้าวบ่ธรรมดาคือกันเด้อพี่น้องเด้อพุ่นละครับ อืม หลายกันครับผม อุ้ยอุ้ยปลาลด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  แล้วครับปลาลดปลาตัวนี้เอา นี่แหละครับ เอา เขาดีเขาดี ยกย่อน้อยครับพี่น้องยกย่อน้อยบริเวณห้วยหลวงครับ อ่าห้วยหลวงบ้านหัวขัวครับ ตำบลอ่า นาเพีย อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีครับ บริเวณประตูระบายน้ำห้วยหลวงเก่าครับประตูระบายน้ำนามนบอกเพิ่นเอิ้นนะพี่น้อง เป็นประตูบานที่สองบ่แม่นประตูใหญ่บริเวณห้วยหลวงลงมาครับไหลลงมาประมาณหกเจ็ดกิโลนี่แหละ ประตูน้ำเพิ่นก็ ผ่อนลงเหลือบานเดียวครับพี่น้องปรากฏว่า คนมาหาอยู่หากินนะครับยกเอาปลาน้อยครับปลาขาวนี่ก็ หลายขนาดได้พี่น้องเด้อคนนะครับ เต็มไปเบิดนะครับมีแต่สะดุ้งน้อยเป็นบรรยากาศ แบบบ้านๆอีสานบ้านเฮาให้เบิ่งกันครับหาอยู่หากินกันยกยอเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อพุ่นล่ะครับ สาบลาบอยู่ คนจะแม่นมาหลายครับทุกคนนะเอาตักเอา ผู้ตักก็ตักนะครับ นี่นะครับอ่ะฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็ได้นะครับ อ่าสำหรับผมผู้กรุงครับทีมงานไทยอีสานบ้านเฮามื้อนี้ก็ มาถ่ายทอดนะครับการหาอยู่หากินพี่น้องได้เบิ่งเป็นคลิปสั้นๆก็แล้วกันครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ